กราบสบายดีเด้อบ่ทุกหมองทุกหมอนสุขุสุขคนพบกับซ่องน้องคำอีกแล้ว ตอนนี้กำลังออกมานาพี่น้องเอ้ย ออกมาไห่มานา
สวัสดีพี่น้อง เฮ็ดขั้นสะดุ้งก่อนเฮ็ดอันนั้นมันเฮ็ดกลุ่มมัน
เห็ดนิ้วมัน นิ้วเลยเอ้ยเขาเอิ้น
ตัวเก่ามันหักแล้ว มอดกิน มอดจอปลาไว้ในตารางเฮือนมอดจอ
แม่ ไม่อันบ่แก่เนาะ หรือว่าเฮาบ่ได้เผาไผ่บ่
เขาอยู่ เขาก็เจาะเขาบ่หึง
อืม
ต้องเขาลายๆ
แม่น
เป็นไม้ดิบนี่เผาเฮิงเป็นไม้สุกมันบ่กินไม้แห้ง
อืม
ไม้ดิบมันหอม มันก็เจาะ
อืม เพิ่นก็ออกมาให้มานาเฮาสิมาตึกสะดุ้งปะลุงเอ้ย
มันตึกสะดุ ไอ้คิวอยู่น้ำยายผมอยู่บ้านบ่ได้มาซะ
ให้ยายเอาหลาน เห็ดผ้าอีกเลย
ผ่าเอาโลดจำนึงก็เอาโลด
แม่น น้ำหลายหลายป้าหมด น้ำหลายหลายพี่น้องเอ้ยเมื่อเช้านี้ เนาะเฮาผ่านมาแล้วเนาะ น้ำน่ะหลายกว่าเก่าเดี๋ยวเฮาสิพาปลาลุงไปเบิ่งน้ำ พายสามพายน่ะเต็มเบิด ล้นที่มึงเนี่ยโหป้าต้นต้นต้นจะเห็นอยู่ พุ่นพุ่นพายน้องบัวตุสุดผมเห็นบ่น้ำข้าวหุ่งอยู่
หล่นเนาะ
โอ้คันพายไปสูงๆหนึ่ง
หายลึกๆนะ
เพียงหลังคาเทียงผมจะ ถ่วมหมดเลย สิพาปลาลุงไปเบิ่งเนาะว่าน้ำนั้น เขาเจ้าได้ปลาเท่าไรหลายบ่หรือแนวใดปลามันออกไปเบิดแล้วบ่ น้องคำสิไปตึกสะดุ้งบ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ก็ไปเบิ่งไปชมไปลุ้นนำกันเด้อไป
ปลาเลี้ยงมันยังออก ดูครับ
ขอบพระคุณหลายๆเด้อ FC ทุกท่านเด้ออยู่ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเนาะ ขอบพระคุณหลายๆเด้ออย่างสูงสุดที่เข้ามาเบิ่งน้องคำเนาะ แต่ต้นจนจบก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณ FC ใหม่กับ FC เก่าเนาะที่บ่ถิ่มบ่ปาน้องคำที่เบิ่งแยงตั้งแต่ตั้งช่องแรกๆกันจนถึงปัจจุบันนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อป้าลุงทุกท่านน้าอาพี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกล น้องคำสิไปตึกสะดุ้งมื้อนี้ก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อจ้า พี่น้องเพิ่นเอาปลามามื้อนี้พุ่น
โอ้ยจะพาล้านมัน
ผัดบ่มาพี่บ่า
โอ้ยกบอ้าคือได้ตัวใหญ่แท้กบนั่น ต้นจะไปเยี่ยงบ่
ตุก
ว่าอะไรก็มาคือสิมานแท้
ว่ากินที่มาได้
ป้า
มา
โพดโพมโหฬารกบตัวบางใหญ่เนี่ย
มันมันได้ประตูมันจะบอก
บ่ พี่น้องเอ้ยอุ้ยเต้นน้ำก็มี กบตัวบางใหญ่เนาะ
ได้ครับผม
บ่จังกันโต
กบมีตัวใหญ่ๆกบปีนี้บ่ปู่
กบลงบ่
จะเบิ่งกบนะตัวบางใหญ่นะ
เอ้ามันลงได้ไดเหี้ยงขึ้นนี่
โอ้
หมึกตูบได้พะนะ
เออ โอ้ ผมลงเลยเนาะนี่
อืม ปุริตแห่งได้ไล่ไปจังเนาะ
เอ้ย
หลายหลายเบิ่งโต
อืม
สอบมือต้องหันนะนอนรถอ่ะโอ้ย
บัว อ้าไปโต๊ะกันไหมโอ้โหรถ
มันแย่งตู้
นั่นดอกห้ามดอก ปลาตัวนึงยังบ่ลอยเลย มันบ่ลงปลาทางนี้
เว้ย เออ
พูดมันลงพูด
แมนแมนมาลงสายตรงพู
บ่ได้มีเด้ปลาซิวตัวนึงบ่ได้มีเด้จะเฮ็ดก็ได้แต่ว่า
อืม
ลงโตเขา
เฮ็ดยีข้าน
น้องบรรยากาศยามตอนเช้าเช้าเด้อมื้อนี้น้องคำกะ มาตึกสะดุ้งก็พอไอคิวแต่บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ <laughs> มาเบิ่งมาส้มนำกันปะลุงเอ้ยกล้องก็สีดำๆมืดๆนี่ขอโทษนำหลายๆอยู่ไสเฮ้ยไปตึกมา บางไหน เห็นบ่ตัวป่า โต๊ะ บ่เขามีตัวใหญ่เราอะ ไปบ่ ผูกมัดออกผูกขางผูกเนาะเราบ่ได้หลัดไว้ แน่คือเลิกแท้ขอยสิไปได้ป่ะนี่ ฮะ นี่ใส่กับขั้นมันน่ะ
นี่วางใหม่
<laughs> ปลาบ่ ปลา น้ำล้น ในใส่ปูว่าวนะเอาไหม ปลาเถอะ ปลาพี่น้องเอ้ย น้องเสียปลาในเดินนี่พี่น้องเอ้ยปลาหลายหลาย มันสิได้อีเบ้ยไหมนะ
จุ่มลงรอดนี่จุ่มลงนี่นี่
มามาข่อยสิเฮ็ดจ้ะ ไม่มันยาวไปเนาะคาดมันน่ะ
มา
บอกแก้ แก้วนั่นน่ะเอามากลางชึกลงถิ่มลงรถ
ทิมแล้วเพิ่งเชื่อมนี่นะ
เออมันแล้วมันแล่นเข้ามาเองมันให้มันลงวิทย์แล้วก็วิทย์ดึงไว้อยู่หัน
โกมลงนี่ โกมลง โกมลงนั่น เอาลงพักลง
เออ
ฟ้าไปนี่
ดึงไว้บัดนี้ ขาย่อบาดเดียวมันอ่อน
<laughs> มันเร่งอยู่ไม่นะก็ได้
ไม่อ่อนโอ้ย อัน
ปลาซิวเป็นแผ่นอยู่
บัดหิวขึ้นเพื่อนมันสิรู้เพิ่นเบิ่ง
บรุษบรุษ
ปลาลายอะไรนะเต้นขวมันกันพาย
เด็กกันนี่ย่อไปเลย
โอ้ยปลา ปลา เอ้ย ตัวบักใหญ่หนึ่งนะ เน่บ่เห็นสมอ
ป่าเคียงลาย
โอ้ยเบ็ดเอ้ยบ่ได้เอาไม้มาซักเบ็ด ตายนะพี่น้องเอ้ย ในลงตรงปุ๋ยบ่เนาะ
ต้นตุ่มนะ
บ่แม่นแล้วอย่ามันลอยออกทางนี้ อย่ามันลอยออกข้าง ปลาพี่น้อง เอ้ย อันยอมึงดู
เงินกันนะขึ้นเงินขึ้นเว้ย เงินคางนะขึ้นเบ็ด
อ้าปากก่อน
เงินขึ้นคางนะขึ้นก่อน สิไล่เงินขึ้นไอ้หินน้ำ คอยคอย
ท่ายังวะ
คอยเดี๋ยวมันคอย ของก็คอยดึงนี่คือดึง คอย
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยมันหี
มันหนี
หมดเป็นตู้
มันหลอดพืชผมไปทั้งพืช
ผู้ไปวงเวิร์นนะเวิร์นนี่
น้องตอนนี้เราก็สิไป เบิ่งน้องเบสยามตอนกับพี่น้อง ปลาน่ะหลายหลายมื้อนี่ฝนตกแห้งอันนี้มื้อนี่น้ำหลายกว่าเก่า ปกติน้ำสิบ่หลายปานนี้ <coughs> ปลาซิวเป็นแผ่นอยู่อุ้ย โพดโพโบราณ มีอยู่เอ้า ว้ายมันสิเต้นลงน้ำแล้วเนาะเอาแม่เอาแม่เห็ดไปแล้วหมอนี่โอ้ย อู้
น้องมีแนวใส่
ปลาน่ะยังบ่ได้เบิดได้นี่นะมื้ออื่นเพิ่นยังสิแห้ง มันสิบอกว่า
อ่ะจะไป
ให้จับไปบ่ อ้าว เบิ่งดูเอามือออกดูเอามือออกก่อน ปลาพี่น้อง ออกมาสวยๆนี่ก็มานปลาพี่น้องไง มายามจักเถื่ออะไรนี่
เทื่อหนึ่งสองเทื่อ
เออ
วันเสาร์น้ำแห้งเลย
เอาผู้สาวน้ำลายกว่านี้บ่ อุ้ยเกือบเด้ โอ้ย ตกเต้นออกมาเลยเนาะ แต่จังมาเอาอีกเนาะ น้ำเป็นเวิร์น เห็นปลาขอเต้นลงมาตัวบางใหญ่หนึ่งได้แล้วนะ
ลงหนีไปแล้ว
เออ ฮะ เออแน่นี่ เราก็ได้ปลาขออยู่เราขึ้นมาสาวนี่
ได้อยู่
เออได้ลายบ่
ว่า
อ่ะนะแม่เลือกอ่ะนะแม่เอาไปให้เรา
นี่ ตัวนี้ซักแล้วลูก
เออจนบาดปลาถือมาพี่กระตากับอะไรนะ พี่น้อง ปลากระลินน้ำเมื่อนี่นะ ปลาไอคิวอยู่กับหญ้าเถาเฮามาลินน้ำเมื่อ แต่แท้ก็เอามาหน้ามาหาเบิ่งปลาแหละพี่น้อง เอาหน้ามาหาเบิ่งปลาแหละเนาะ เอานมกล่องไว้ให้เพิ่นให้ไอคิว เฮาก็มาหน้า มายามปลาคือสะดุ้งว่าอาบวาบอยู่เทิงเดิน ปลามันก็หลายอีหลีมันออกมาจากไผใหญ่ เฮ้ยได้จังเทิงกระตา เออเด้เธอปลาขอนี่เธอ เห็ดเหี่ยไปจังนี่ ปลากับพี่น้องดู ตักอารอบเดียว ปลาหลายปลามันเต้นเป็นขบๆยังมีอยู่ไปจักเนาะ ปลาน่ะ น้องเบ็ดเสียเอาไปให้ยาพี่น้อง <coughs> ปลาเค็งอะไรอยู่หาม ปลา
หลายปลาเค็ง
บ่เอ
หลายเฮ็ดปลาแดกเต็มทาง
อ ว่าอะไรกะ
มันจะปลาเค็ง
โอ้พอดีละปีนี้จะได้กินปลาแดกหญ้า จะได้เข้าปลาแดกเพิ่นไปกินแล้วปีนี้เพิ่นเฮ็ดหลายพอดฮะเออเอามา มาอีกเด้อบ่แล้วเด้อสิไปเลี้ยงแบะบ่
เบิ่งแม่
เออเออ
น่าจะเลี้ยงแม่แล้วเฮ็ดนิ้วสองมือ
เออเออ หลัดปลาถาเด้อ ได้อีบ่พอไอคิว โอ้ยปลาค่อยออกเลยเฮ้ยไปก่อน ได้อยู่ หายังสิลงทางหลุมพอแหละปลาลุงไอ้ผู้ลงทางหลุม ลัดซะก่อนทางนี้นะ ลัดทับปูเต่งเบ้ย ปริดอ้าปลาเข็งขึ้นโคก พุ่นพุ่นพุ่นที่น่ะราบราบอยู่